ลังลงหัวแบบโอ้โหไหนไงแต่นี่หัวมันงามอยู่เด้อมื้อนี้เด้อ โอ้พี่น้องนี่เด้อแนวใดพุ่นน่ะอีกครึ่งกิโลได้จังอีถึงมอเตอร์ไซค์พี่น้องเอ้ยสวัสดีค่ะ สวัสดีทีมงาน ขุดมันพุ่นนะพี่น้องอะ จอดรถมาอีกแล้วค่ะวิถีอีสานบ้านยายปริกพุ่นไปแล้วพี่น้อง หาคนมันอีกแล้วจ้า คนทีมงาน ฮะ คนทีมงาน แยกไปคนละทางละหาแล้วพี่น้องไป ลุยลุย ไปเดี๋ยวเข้าป่าก่อนค่อยดูกันเนาะ ดูบรรยากาศพี่น้องละ เอ้ย บรรยากาศเถียงนาข้าเจ้า เนี่ยมันจะเฮ็ดนาที่เฮ็ดนาหมดได้ทุกมือพี่น้อง ของกลมันเลยบ่มีบ่คือทางอื่นทางอื่นเนาะตันซ้อนเขาเจ้ากลมีแต่หัวใหญ่ๆ ทางเดชอุดมไหม เออนี่มีแต่ปลาเขา ไปไป ลุยลุยค่ะทุกคน มองกลแล้วพี่น้องมึง <laughs> มาบูกลคักแท้ โอ้ย บูกลคักแท้ ลูกชาย เออ เมื่อละครูเลยเจ้ะ บูกลเด้อพี่น้อง เห็นหัวแล้วไป
เรียน
เรียนโอ้มันเรียนอีกแล้วพี่น้องโอ้ ทางนั้นก็สิทำการแสดง นี่ก็สิทำการแสดงแหละคือกันพี่น้องไป ไปลุยลุย ได้มันแล้วพักกันโดบแหละ <laughs> เครื่องดื่มหมดแล้วพี่น้องเอ้ยมันอยู่ใส่ละใส่ละคน นี่บ่ล่ะได้ปะ บ่เอาตาไปใส่มันแล้วพี่น้อง
แสดงว่าเวอร์
ไอ้เคี้ยมันทางนี่บ่ค่อยมีแต่ว่าหังพันมีเคี้ยก็ได้หัวโลด เราเคี้ยหายาก
บ่ได้ดอกมันหันเคี้ยใหญ่
เตี้ยเตี้ยเคี้ยใหญ่เตี้ย โอ้ยหาเคี้ยมันก่อน เดี๋ยวไปเบิ่งแม่อิด คน พี่น้องกะการเดินทางหาเคี้ยมันตามหาน้ำคูคลองจะเสีย อันนี้จะเป็นยางแถวเนี้ย เนี่ยแม่น้ำยางพี่น้อง ริมยาง หาไปสิแล้ว เลาะเลาะหาแถวนี้ก็เป็นนาคน ไป เดินทางต่อ หาเครือมันพี่น้อง เอา ไป ลุยลุยจ้า สู้สู้ สู้สู้พี่น้องสู้สู้ หาปลาตามริมยางไป หามันตามริมยางไปหอนมองแล้ว มากันหลายคน ตามมาสมทบกันอีกพี่น้องไป แม่นแล้วแม่นแล้ว เอาปลาไปแต่ว่ามีน้ำอยู่ แฉะอยู่ตัวนี้โอ้โหเขาเจ้าปลามึงมันปลานี่นี่แหละพี่น้องใบเขา นี่แหละวิธีเบิ่งเคี้ยมันพี่น้อง นี่แหละใบมันเต็มป่าอยู่นี่ ใบเขาเหลืองๆอ่ะ เขาก็เลย แล้วเขาก็หา <laughs> หาถางกลตะบาดอ่ะ จัดไป <laughs> น้ำหัน ว่าน้ำหันเนี่ยเขาจะอุ้มแล้วเขาจะคนเขาสามคนเลยอุ้มนี่ <laughs> อุ้มนี้สามคนเลยนะคะ โอ้เหนียวโอ้ย น้ำคักๆแน่ๆนี่บู๊มึงหมากเขาพุ่นน่ะ มันละหมากมันแซง ไอ้มันหมัน เอาไปข้างหน้าเขาไปข้างหน้าหาต่อก่อนมาเจอ <laughs> หัวใหญ่สับเตียว มาเจอที่กลแล้ว อ๋อกลกี่เก้าเขาบ่
คนขี้เก้า
บ่เขาเจ้ากลหมดแล้วเนาะ มีแต่ว่าคนบ่ทันมาพุ่นน่ะ เขาเจ้ากลแอดเสียด กลแอดเสียดเป็นเพิงแล้วเขาเจ้ากล เนี่ยมันก็ยังอยู่นะแสดงว่าเขาเจ้ากลบ่ทันเหมือด
จืนเอา
กลบ่ทันเหมือดเอามันจืนเขาก็เลยบ่กล
อย่าเหยียบเด้อ เหยียบมันเดี๋ยวจะหนี
เห็นอยู่จ้า หาเคลียร์หาเคลียร์ไม่ยังเลยฮือละทางนั้นก็ได้ มึงนี่ล่ะเขากลอู้หัวดีเขาด้วยเนาะ กลไปเบิดนี่ไหม ใบเขายังบ่ ใบเขายังบ่ถ้าใบเขายังคือกลใด มันเคลียร์หาเคลียร์พี่น้อง
คนขี้เก่าเขาเจ้า
คนกี่เก้านี่ล่ะเอาบ่เบิดดอกนะ
ยื่น
นี่เด้
ฝังไว้
เขากลเขาฝังไว้ เคลียร์ไหม ได้แล้วได้แล้ว นี่มัน ผ่าครึ่ง
เลยเนาะ
มาท่านได้มันเลยเมื่อมันนี่ ที่จะเอาแนวขอมหนามาบ่ขอมอีกแล้ว <laughs> บ่ขอมอีกแล้วเด้อ นี่แหละแนวเขาบ่มักพี่น้องเอ้ย ไปเดี๋ยวจังเมืองเนาะ เจาะบ่
ระวังนะมีนั่นถามลงอีกข้างหน้าได้นั่น
เนี่ยงัดคนมักงัดเนาะ <laughs> โอ้ยได้แล้ว ได้แล้วได้แล้ว มา แล้วมึงได้อีก นี่บ่ เอานี่บ่ โอ้
เสียงคือบ่ค่อยเห็นนะ
เสียงอะไรเดี๋ยว เอาหน่อยหน่อยตัวนี้ นี่บ่เข้าเต็ม นี่บ่เข้า เสียมมันกินเหย็นนั่นนี่ แม่กำลังได้กลเสียมนี่ ว้า โอ้ ใครอยู่ มันหัวมันพี่น้อง ไป พอแล้ว เอาละบัด ดินกะเหนียวเหนียวเตี้ย เบิ่งหัวนี่สิ หัวใหญ่บนเนาะ ลงตรงไหนไม่ทันเห็นเนาะ ลงก็บ่ลงแล้ว โอ้ กลบ่ถึก โลกกลขี้เก่าเขาเรื่องพี่น้อง กลมัน แล้วเป็นยังไงเนาะ เสียมกันเนาะ เสียม กำลังเคยกลเสียมมันนี่ เสียมมัน เสียมแบบใหม่ เดี๋ยว ไม่ทันเห็นหัว เออ เห็นแล้ว เห็นแล้ว โอ้ หัวใหญ่แท้พี่น้อง พี่น้อง พี่น้อง หัวใหญ่แท้ โอ้ย ดิน อ่อนซ้อนดินนี่ยาว หามไปทางใดแน่นี่ เอานี่ก็หามบ่ อาจจะหามนำกันหลายๆ อันดิ ขาก็มัด งัด โอ้ย ดินมันปล่อยแม่ มันเหนียวแท้ ยังมาจม ทางนั้นก็จมดีดี เขาก็มัดงัดเด้พี่น้องเอ้ย งัดเอาแล้ว งัดเอาแล้ว เอาแล้ว ว่า เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยน้อง เฮ้ย เดี๋ยวนะ
ว้าว
หัวใหญ่ ไหนนี่เขาเจ้าเอาบ่เบิดพี่น้อง น้ำไหนมา มันลงเลิกเขาเจ้าเลยเอาบ่เบิด คนมันแซง อันนั้นมืออาชีพเพิ่น ลูกชาย อันนี้สมัครเล่น ระหว่างมักไป ได้อยู่
อยู่ใกล้ๆ ก็อ่อนๆ นี่
เก็บมากินใช่ไหม อ่าฮะ มันแซงได้พักกินข้าวแล้วพี่น้อง ลังลงหัวแบบ โอ้โห ไหนไงแต่เรียนอีกแล้ว เอาเหรียญนี่ ไป พักกินข้าวแล้ว โอ้ ได้หลายอยู่
อะไรกัน
โอ้ มื้อนี้หัวมันงามอยู่เด้อ มื้อนี้เด้อ หัวมันโอเคเลยมื้อนี้ไหม มันๆ ทุกคน ไปกินข้าวกัน โอ้พี่น้องนี่เด้อแนวใดพู้นน่ะ โอ้ หมานหมานคือกัน ไปไป กลับบ้านกลับบ้านพี่น้อง ไปไปไป กลับบ้านกลับบ้าน ยังย่างบ่ทัน ย่างอีกครึ่งกิโลเด้อ จังสิถึงมอเตอร์ไซค์พี่น้องเอ้ย ไป กลับบ้านกลับบ้านไป ค่ำแล้วค่ำแล้วพี่น้องไป หมานหมาน